สินค้ามีตำหนิเล็กๆน้อยๆสามารถแก้ไขได้เอง ไม่ต้องยกสินค้ากลับเจ้าค่ะ การยกสินค้ากลับยกไปยกมาทำให้เสียเวลา ระยะเวลาค่อนข้างนาน อาจจะมีปัญหาเรื่องงานขนย้าย อันไหนแก้ไขได้แก้ไขเลย เคสนี้จะเป็นงานลิ้นชัก โต๊ะทำงานเหล็กสีครีม ลิ้นชักกลาง มีรอยนิดหน่อย ตรงหน้าบาน มีตำหนิตรงมุมขอบ น้องหญิงจะทำการพ่นสเปรย์สีที่ได้คือสีมาจากโรงงานผู้ผลิตนะเจ้าค่ะ ซื้อจากท้องตลาดไม่ได้นะเจ้าค่ะ เพราะสีมันจะไม่เหมือนกัน อันดับแรกเราจะห่อด้วยกระดาษนะเจ้าค่ะ เอาสกอตเทปติดเราเว้นช่องตรงกลางที่เราต้องการที่จะพ่นสี เพื่อไม่ต้องการให้สีเลอะไปจุดอื่น และจะไม่เนียน หลังจากห่อกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้สีของโรงงานนะเจ้าค่ะ จะเป็นสีครีมเจ้าค่ะ น้องหญิงจะทำการพ่นสเปรย์
ค่ะ
ก่อนการพ่นเราต้องเขย่าขวดสเปรย์นิดนึงนะเจ้าค่ะ เพื่อให้สีได้กลมกลืนกันหลังจากนั้นฉีดไปข้างนอกก่อน
อืม
สี่ห้าครั้ง แล้วพ่นสเปรย์ลงไปในชิ้นงาน อย่าจ่อโดยตรงนะ เว้นไว้ประมาณหนึ่งไม้บรรทัด เอาแค่เศษละออง ฉีดไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสี่ ครั้ง จนกว่าจะปิดแผล แล้วทิ้งไว้จนแห้ง ประมาณ สาม นาทีเจ้าค่ะ งานออกมาว้าว สวยจัง เนียนกริบ สังเกตตัวมือจับมีสเปรย์เปื้อนนิดนึงเราแก้ไขโดย ใช้น้ำยาล้างเล็บหรือทินเนอร์เช็ดก็ออกเจ้าค่ะ เพราะมันเป็นพลาสติก แก้ไขงานเรียบร้อยเป็นอันจบเจ้าค่ะ สบาย ถ้างานเก็บสีไม่เรียบร้อย แนะนำสเปรย์นะเจ้าค่ะ เบิกสีสเปรย์มาพ่น สามารถแก้ไขได้เองพ่นง่ายนิดเดียว น้องหญิงแนะนำ